สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาสาธิตนะครับ วิธีการกางเต็นท์นะครับเต็นท์ท้ายรถสำหรับรถ SUV นะครับหรือว่ารถตู้นะครับ ที่สามารถเปิดประตูด้านหลังขึ้นมา เปิดขึ้นมาได้นะครับ เหมือนรถผมนะครับที่เป็นตัวนี้เป็นตัว Isuzu muX เราจะมีเต็นท์มาคุม เดี๋ยวจะมาดูครับว่าเต็นท์ตัวนี้มันกางยากง่ายยังไง แล้วก็พอกางเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีรูปร่างหน้าตายังไง แล้วมันใช้งานได้ดีไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เดี๋ยวผมจะแนะนำด้วยว่าวิธีการกางเต็นท์แบบนี้ มันกางแบบไหนแล้วมันง่ายและเร็วที่สุดนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับรถ ของผมเอง Isuzu muX นะครับ ที่ เอามาทำเป็น camper car นะครับ เอาไว้นอน นะครับปูที่นอนเรียบร้อยข้างใน อันนี้ นะครับ เดี๋ยวปิดประตูมาก่อนครับผม เดี๋ยวเราจะมา กางเต็นท์กัน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูที่เต็นท์นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือตัว เต็นท์ท้ายรถนะ ผมเอาออกมาจากถุงนะครับ ยี่ห้อว่า LADUTA นะ ส่วนใหญ่ที่ซื้อมาก็น่าจะส่งมาจากประเทศจีนนะครับ จากผ่านทาง Shopee หรือ Lazada นะครับ ซื้อได้ ลองดูโปรดูครับ บางทีก็ได้พันต้นๆนะครับ แล้วก็ระยะเวลาการส่งก็ประมาณสัก1 อาทิตย์ก็ได้ของละ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการกางกัน ตัวเต็นท์เนี่ยเวลาเรากางนะครับ มันจะมีจุด ยึดนะครับ ตัวสายยางยืดนะครับ ก็คือจุดแรกเลยก็คือตัวนี้ครับ ตำแหน่งที่เป็นล้อนะล้อหรือว่าบังโคลนตรงนี้ มันจะมีสายสีดำมายึดนะครับ ฝั่งนี้ นะครับ ล้อซ้ายขวาด้านหลังทั้งสองข้างเลย อันนี้คือจุดแรก นะครับ แล้วก็จุดที่2ที่ผมยึดเนี่ย มันจะมีสายเนี่ยมายึดด้านล่างอีก3จุด นะครับ แต่ผมจะใช้ยึดที่ตัวนี้ครับ กันสาดโคลนเนี่ยครับ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันก็ยึดได้ มันก็จะทำให้แน่นขึ้น นะครับแล้วก็ ส่วนวิธีการกางนะครับ ดูนะครับด้านหลัง แนะนำแบบนี้นะ ก็คือ ช่วงกลางเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดฝา ท้ายรถเรา เพราะว่าผมเคยแล้ว พอเราเปิดฝาปุ๊บเนี่ย ตัวท้ายมันจะสูงมาก ผมสูงประมาณ172นะครับ เอื้อมมือยังลำบากเลยนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงกลางก็จะยิ่งยากใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือปิดฝาก่อน แล้วเดี๋ยวเอาเต็นท์มาคุม มันจะง่ายกว่าแล้วยึดสาย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอยึดทุกจุดครบแล้วเนี่ยค่อยเปิดฝาท้ายครับ มันจะง่าย เดี๋ยวผมมาดูทำให้ดูครับ เอาเต็นท์มาครับ แบบนี้ครับแล้วก็กางออก สังเกตดูครับพอกางออกแบบนี้ นี่จะเห็นยี่ห้อนะครับ LADUTA อยู่ด้านนอกสังเกตแบบนี้ก่อน นะครับหลังจากนั้นก็ นี่ครับด้านข้างมันจะมีสาย สองเส้นนี้นะครับซ้ายขวาจะยึดเริ่มต้นตรงไหนก่อนนะเริ่มซ้ายก่อนหรือขวาก่อนก็ได้ โอเค ผมก็ เอาคลุมครับ นี่คลุม สังเกตหูนะมันจะมีหูนะก็คือมุมพอดีนะครับเอามือยึดไว้ก่อน คุมไว้นะครับ แล้วก็สายยืด นะครับก็ยึดกับ ล้อหรือบางโคนที่เรายึดได้ก่อน นะครับ แล้วก็นะครับไล่มาครับ ไล่มา แล้วก็ด้านล่าง นะครับดึงออกก่อนเดี๋ยวมันจะไปยึดข้างล่างแล้วมันติด นะครับก็ไล่มาครับเอามือไล่มาเรื่อยๆ นะครับอันนี้จะคุมง่าย แต่ถ้าเราเปิดฝามาก่อนเนี่ยมันจะสูงนะเราจะเอื้อมมือลำบาก ไล่มา ปึ๊บ ไล่มาก่อนนะแล้วก็เดี๋ยว จัดทรงกันอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ ปุ๊บ นะครับสายมันจะมาเหมือนกันเห็นไหมครับ แล้วก็มายึด บางคนหรือว่าล้อรถนะแล้วเวลาดึงก็ ระวังครับระวังมันดีด ต้องจับให้ดีๆนะ เดี๋ยวมันดีดเข้าหน้าเราเข้าตา ดีดได้ไหมครับ <laughs> ท่านไหลดีดละ ยึดแบบนี้เห็นไหมครับ ยึดให้ได้ก่อนสองฝั่ง นะครับยึดสองฝั่งให้ได้ก่อน พอยึดได้สองฝั่งนะครับก็ ค่อยๆจัดครับ ดูว่ามันตรงไหมอะไรไหม นะครับแล้วก็ นี่ครับข้างล่างเห็นไหมครับมันจะมีเชือกอยู่ มีตะขอนะครับผมใช้อันปลายสุดเนี่ย มาเกี่ยวกับตัว ลากมาคุมนะลากมาคุมกันชน นะครับอย่าค่อมท่อนะ แล้วก็เกี่ยวเข้ากับตัว นี่ครับตัวไอ้นี่ของเรา กันโคลนล้อเนี่ยครับบางโคลนล้อ ดึงมา เหมือนกันครับฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน แล้วก็ดู ให้เรียบร้อย โอเค นะครับ พอยึดครบทุกจุดแล้วนะ นี่นะครับ พอเปิดฝาได้เลยครับ เปิดฝาได้เลย แล้วค่อยๆยกขึ้นมาครับ ค่อยๆยกครับเดี๋ยวมันจะดึงตัวเต็นท์มาขึ้นมานะครับ
มันจะหมุนไป
นี่ครับมันจะยกขึ้นมา ง่ายๆเลย แล้วก็จัดทรงครับ จัดทรงอีกทีนึง จัดทรงอีกทีนึงให้มันเรียบร้อย นะครับ นี่ครับเสร็จแล้ว นะเสร็จแล้ว นะครับ เราก็ได้แล้วแล้วก็เปิด ปุ๊บ แบบนี้ นี่ครับ แล้วตรงนี้ก็ สองฝั่งมีครับ จะยึดก็เข้ากับเสาส้มก็ได้หรือว่าจะ ยึดลงดินก็ได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราอยากจะยกสูงแค่ไหน นะครับเดี๋ยวผมจะลอง ยกเสาให้ดูนะ เดี๋ยวแบบแรกจะยึดแบบว่าขึงสายนะครับลงสมอบกเลยแบบว่าเปิดไม่สูงมากนะแบบว่า เวลาเรานอนเนี่ยเราก็ไม่อยากจะเปิดสูงนะครับเราจะปิดไว้ ให้ตัวผ้าใบเนี่ยมันราบต่ำลงเผื่อเวลาฝนตกเนี่ย น้ำฝนเนี่ยมันก็จะได้ไหลลงได้แบบ สะดวกนะมันจะได้ไม่ขังอยู่บนผ้าเต็นท์มาดูนะครับ เนี่ยแล้วก็ยึด เชือกยึดสมอบกไว้นะหรือว่าผูกก่อนแล้วไปยึด ไปตอกสมอก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่วิธีใครถนัดแบบไหนนี่ผม ตอกสมอไว้แล้ว นะครับแล้วเราก็ผูกไว้ แล้วก็ นะครับ จัดสมอให้มันตึง นะครับ ให้มันตึง ประมาณนี้ ให้ดูครับคร่าวๆประมาณนี้ สองฝั่งครับ ไม่ได้ตึง ยึดสมอไว้แล้ว นี่ครับวิธีแรกเราก็ ขึงผ้าครับ เชือกสมอเลยนะครับมันก็จะราบต่ำลงมา เดี๋ยวไปดูครับว่า ด้านข้างเป็นยังไง นี่ครับ นี่เราก็จะเห็นเป็นทรงนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกวิธีหนึ่งคือเราจะขึงเสาขึ้นมานะครับ แล้วผ่อนเชือกครับ ผ่อนเชือกหน่อย อาจจะต้องตีนี่ใหม่ นะครับ เชือกก่อนแล้วก็ เสาส้ม หรือว่าเสากางเต็นท์ ก็จะมี สอดเข้าตรงหูมัน นะครับ นี่นะครับ ก็ จะให้มันสูงแค่ไหนก็เราก็ปรับเสาปรับเชือกเอา นะครับมันก็จะเป็นเหมือนชายคานะ เป็นออนนิ่งท้ายรถ ให้เราสามารถที่แบบว่า บังแดดแล้วก็ นะครับบังแดดแล้วก็ นั่ง ตรงร่มได้ เดี๋ยวผมดึงให้ดูประมาณนี้ นะครับฝั่งหนึ่งราบก็ได้นะฝั่งหนึ่งตั้งเสา ได้หมดเลยเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งนึงครับ นี่ครับ นะครับ เห็นไหมออนนิ่งท้ายรถเรา ก็จะสูงประมาณนี้เลยนะ แบบว่าขึงเชือกลงดินนะเอาไว้สำหรับตอนนอนนะไม่อยากให้ใครมาเข้ามองเห็นแต่ว่าช่วงกลางวันแบบเนี้ย เราก็สามารถเปิดขึ้นมาแล้วก็ใช้เสาส้มหรือว่าเสาเต็นท์เนี่ยมาขึงให้มันตึงแล้วเราก็จะเป็น บังแดดบังร่มมีร่มให้เราได้นั่งเล่นได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ กางเต็นท์ท้ายรถนะเห็นไหมครับ จะเห็นว่าถ้าทำแบบนี้กางง่ายมาก แป๊บเดียวเราก็ใส่ตัวผ้าเต็นท์คลุมแล้วก็ กางขึ้นมาได้เลย ก็สำหรับท่านที่มีรถ SUV หรือว่ารถตู้ที่สามารถเปิดตัวประตูด้านหลังแบบนี้ได้นะครับแล้วชอบแนวทางการท่องเที่ยวแบบ camping นะแล้วก็นอนในรถเอารถของเราเนี่ยมาทำเป็นตัว camper car ลองใช้เต็นท์ตัวนี้ดูครับผมคิดว่ามีประโยชน์มากเลยผมนอนมา 3-4 ทริปละสบายครับนอนสบายเปิดแล้วลมเย็นสบายเลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ